มาชมกันต่อเกมที่สองครับ ทุกเกมสีนิลจะมีหนึ่งกานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนเพจวันหนึ่งสี่เจ็ด รับเช่าพระราคาดีมีมาตรฐานโดยแต่ไร่ขิง แปดแปดสนุกเกอร์คลับโดยบอสเก่งแปดแปดตั้งอยู่หทัยราษฎร์ระหว่างซอยสี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ยอดนิยมเครื่องรางของขลังทุกชนิดให้บริการถึงบ้าน น้ำตาลหลุมมุมไม่ได้กานะครับได้แต่แต้มนะ เกมแรกไม่ได้หกแดงครับ เข้าล่องเข้ารอยอีกแล้วนะ สองดำสองกาทุกหลุม โอ้ผมเข้าไปดู เอ็น ซี เอ็น นี่เป็น Table Tennis Sport Club ใหญ่มากนะโต๊ะปิงปอง อืม ยังอยู่กับดำเบาได้เบาครับโอ้โหแล้วต่อแดงหลุมมุมซ้ายมือนะ อ้าวมีหลุดเหมือนกันครับโอกาสเป็นของโฟนนะครับ อีกสองแต้มห้านะครับ ห้าสิบยอมได้ครับห้าสิบยอมได้จบเกมนะครับ ยอมกันได้ที่ห้าสิบนะ อืมยอดแบบเจ้าบ้านสวยงามครับ พี เอฟ แทงตัวนี้ใช่ครับที่ เอฟ แทงไปหนึ่ง century หมูหนึ่ง century นะ เมื่อวานพี่กุ้งชนะแบงค์ไปสี่ร้อยคะแนนครับ สนุกกานี่วางสนุกหลังลูกเป้าได้เลยครับไม่จำเป็นต้องถึงคืบอะไรทั้งสิ้นนะ ขาวจบยังไง อืมก็ยังต้องแก้ไขอีกทีครับโฟน อืม แล้วขาวโอ้โหสวยงามครับ พัทยาสายสองอยู่ไม่ไกลกันนะมาที่สนามได้นะครับคุณอุทิศอินทรโชติ อืมบางกว่าอ้าว มันไม่ได้กานะครับลุง <laughs> มันไม่ได้กา อืมมาฟุกอย่างนี้ครับได้ไปสองกาฟรีๆเลย เหลือเชื่อครับตาลอยครับสีนินโดนลูกนี้เข้าไป <laughs> คัมภีร์ย้ายหลุมนะ ย้ายแรงด้วยนะลูกนี้ ปิ้งหลุดหลุมกลางวิ่งเข้าหาชมพู แต้มขาดได้ยังไงอ่ะ ผู้ตัดสินบอกแต้มขาดไม่ได้นะ ขานไปปกติดีกว่านะครับถ้าไม่มั่นใจเรื่องแต้มนะ เพราะนี่มันสองหนึ่งอยู่นะครับ ผู้ตัดสินเข้ามาก่อนการนะ ตั้งเลยนะครับสีนินบอกไม่ต้องแทงนะครับอืมกลับมามีห้ากานะครับห้ากาครับแปดร้อยสีนินเหลือพันสอง ผมรอเช็คหน้างานก่อน อืมเบิ้ลช็อกนี่ หน้างานพันสองไหม รอสักครู่นะครับ อ่ะถูกต้องนะครับหน้างานเหลือพันสองนะผมต้องยึดหน้างานเป็นหลักนะ ผ่านไป สองเกมสีนิลศิษย์เป้ายังเดินหน้าอยู่พันสองต้องบอกว่าไปโดนลูกน้ำตาลเขานะ